สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดวงรายครึ่งเดือนในช่วงระหว่างวันที่ 16 ไปจนถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ของชาวนักษัตรครบทั้ง 12 นักษัตร วันนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันในภาพรวมช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง ภาพรวมดวงการงาน ภาพรวมดวงการเงิน ภาพรวมความรัก และสุดท้ายสุขภาพ เน้นหนักไปที่โชคลาภอย่างที่ทุกคนรอคอยมาเสมอค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์โดยใช้เกณฑ์นักษัตรเป็นตัวตั้ง ดังนั้นฟังไว้พอเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อาจจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อย พอเป็นแนวทางใช้วิจารณญาณค่ะ จากนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot
สวัสดีค่ะ ดวงรายครึ่งเดือนของชาวนักษัตรมะแม ตั้งแต่วันที่ 16 ไปจนถึง 31 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ช่วยเขา เขาเห็นค่าไหม ใครทำบุญกับคนไม่ขึ้นบ้างคะ ทำดีด้วยไม่ได้รับสิ่งที่เรียกว่าการกระทำดีๆตอบ คุณควรกลับมาคิดค่ะ ไม่ใช่รอให้เขาทำดีกับคุณต่อไป หรือไม่คุณก็ทำดีกับเขาโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ รวยเดียวดีกว่า รวยเร็วกว่า นั่นหมายถึงถ้าศักยภาพคุณพร้อม บางทีการรอร่วมหุ้นนะคะ อาจจะทำให้คุณพลาดจังหวะนาทีทองของชีวิตไปก็ได้ อย่างไรก็ตามค่ะ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะคะ นักษัตรมะแมในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้จะเป็นอย่างไร มะแมจ๋านะคะ น้องแพะของเรานั่นเองนะคะ บางทีเนาะช่วยเขาแต่คนโดนตำหนิ กลับเป็นคุณในสิ่งที่คุณไม่ได้ก่อในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ต้องระวังนะคะ เรื่องเข้าใจผิดและยังไม่เหมาะที่จะมาอธิบายด้วย คืออธิบายไปก็ ไม่ได้ส่งผลดี ความเข้าใจผิดมันพุ่งมาที่คุณอย่างเต็มร้อย แล้วคนที่คุณช่วยนะกลับไม่ได้ออกตัวออกหน้าออกรับหรือไกล่เกลี่ยให้คุณ ดังนั้นต้องระมัดระวังนะคะ การช่วยคนในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ตลอดสัปดาห์นี้นะคะ ชาวนักษัตรมะแมจะเน้นการลงมือทำนะคะ หรือการรับช่วงทำแทนคนอื่น หรืออาจจะมีงานของคนอื่นโยนเข้ามาให้คุณต้องทำและพ่วงกับตำแหน่งงานที่คุณทำเยอะอยู่แล้วนะคะ คนในวงสังคมข่าวลืออาจจะซุบซิบนินทาและอาจจะกระทบต่องานนะคะ จนส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าใจผิดหรือพลาดงานสำคัญบางอย่าง เพราะข่าวที่มันไม่เป็นความจริงข่าวโคมลอย อันนี้คุณต้องระวัง ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้เรามาระวังเรื่องของการคุยกับคนนะคะ ข่าวใดที่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อน ไม่ต้องนำความออกไปไว้ในที่แจ้ง เซฟตัวเองเอาไว้นะคะ ไม่พอใจเจ้านายเก็บเอาไว้ในใจนะ ใครที่ทำผิดถ้ามันไม่ใช่เรื่องของเราอาจจะอยู่เบื้องหลังคอยเป็นกำลังใจให้เขาแต่อย่าออกตัวแทนนะคะ บางทีเราอาจจะเสียเพราะเรื่องนี้ได้ เพราะเกิดการเข้าใจผิดได้นะคะ เวลาที่คนในองค์กรทะเลาะกัน ใครจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายคุณเลือกตรงกลางเอาไว้ก่อนให้ผ่านครึ่งเดือนหลังไว้ก่อน เขาเรียกว่าเลือกตรงกลางปลอดภัยที่สุดนะคะ เพราะว่ามัน เราเดี๋ยวเขาเกิดเปลี่ยนข้างเปลี่ยนสีใครผิดใครถูกนะคะ มาเรามาเจาะกันเรื่องงานกันดีกว่านะ ภาพรวมดวงการงานของชาวนักษัตรมะแมในช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้จัดว่าถือว่าถ้าไม่มีเรื่องคนอื่นให้คุณต้องไปเดือดร้อนหรือรับ แรงกระแทกแทนออกตัวแทนภาพรวม 2 สัปดาห์นี้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังถือว่าดีมากๆนะคะ สัปดาห์นี้จัดเวลาได้ดี ปฏิเสธงานคนอื่นได้เก่งมากค่ะ มะแม่จ๋า เพื่อรักษามาตรฐานของตัวเองให้เหมาะสมนะคะ เงินเล็กๆที่คุณอาจจะมาจากอาชีพเสริมเล็กๆ หรืออาจจะได้จากการปันผลเล็กๆนะคะ อาจจะได้นำไปต่อยอดทำทุนเริ่มงานใหม่ๆ เริ่มงานหรือว่าช่องทางเสริมใหม่ๆเกิดขึ้น หรืออาจจะเอาเงินนั้นไปต่อยอดด้านความรู้ให้กับตัวเองก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ ลงคอร์สเล็กๆนะคะ ทำทุนเริ่มงานใหม่สินค้างานบริการงานขนส่งอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นค่ะถ้าคุณเป็นนักวางแผนนะคะ หรือเป็นคนที่วางแผนหรือวางแนวทางการตลาด คุณจะมีวิสัยทัศน์ในการวางแผนหรือเดาทางตลาดได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ เป็นนักวางแผนที่ดี ใครทำงานด้านการวางแผนสถิติ ตัวเลขบัญชีจะค่อนข้างเป๊ะแล้วก็ละเอียดนะ ค่อนข้างไปในทิศทางที่ดีมากๆนะคะ งานตรวจสอบนะคะ งานเช็คหรือว่างาน QC ถือว่าดีค่ะนะ คนที่ทำในเรื่องของความเก่งในการ ดีไซน์ออกแบบนะคะ ก็ถือว่าเป็นลู่ทางที่ยอดเยี่ยมในช่วงนี้ ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบโลโก้ ดีไซน์ วาดภาพ สร้างภาพการ์ตูน สร้างภาพเสมือนจริงนะคะ ใครที่เป็นสาย create สร้างสรรค์นะ สายการตลาดประชาสัมพันธ์ถือว่าเป็นงานที่เข้าทางมากๆนะคะอีกกลุ่มงานหนึ่งที่โดดเด่นนะคะ ที่มาได้ดีก็คือกลุ่มงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำขายประกันเกี่ยวกับอัคคีภัย หรือการขายประกันบ้านนะคะ ขายประกันด้านอัคคีภัย การเกิดภัยพิบัติต่างๆนะ เหมือนคนจะทำสัญญาตรงนี้มากขึ้นนะคะ ก็ลองดูค่ะ เจรจาต่อรองกับลูกค้าดีๆนะ มาดูภาพรวมการเงินในช่วง 2 สัปดาห์สุดท้ายครึ่งเดือนหลังกันบ้าง การเงินต่อยอดเงินเล็กให้เติบโตเป็นเงินใหญ่ดีจังเลยนะคะมะแม่ ลงทุนกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ หรือการเก็บออมเล็กๆน้อยๆส่งผลให้คุณประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายนะคะ ถ้าคุณอยากจะทำอะไรก็พวกซื้อมาขายไปก็ได้เนาะยังไม่ต้องสต็อกของเองจะดีมากๆ ธุรกิจที่ไม่ได้ผลิตเองยังไปได้ดีนะคะ การ อยากจะ บอกทริคกับชาวนักษัตรมะแมนิดนึงนะคะ ให้คุณหากระปุกออมสินนะมาเก็บเงินนะคะ เก็บสักนิดนึงวันละบาท2บาทหรือเก็บสักนิดนึงก่อนจ่ายนะคะ ให้เหลือเก็บในแต่ละวันอย่างมีวินัยจะส่งผลให้คุณมีเงินก้อนโตมากนะคะ กระปุกออมสินที่แนะนำเป็นทริคให้กับชาวนักษัตรมะแมนะคะ ที่ตรงโฉลกแล้วก็จะเก็บเงินได้อยู่คือกระปุกออมสินรูปหมูค่ะรูปหมูเลยนะคะ เอามาเลยค่ะ เก็บได้เลย แล้วเขียนกระปุกไว้เลย อยากไปซื้อรถซื้อบ้าน เก็บเป็นกระปุกรูปหมูนะคะ แนะนำนะ เก็บขั้นต่ำลงท้ายด้วยเลข 4 ค่ะ 4 บาท 14 บาท 24 บาท และ 34 บาทจะช่วยได้มากๆนะคะ และอีก 4 เดือนค่อยมาดูกัน นับมาดูกันอีกทีว่าเงินมีเท่าไหร่แล้ว ถ้ายังไม่พอใจทบออกไปและอีก 4 เดือนมานับต่อนะคะ ต่อมาค่ะ ก็ถ้าใครไม่อยากเก็บเงินใส่กระปุกออมสินมีอีกเรื่องหนึ่งทริคสำหรับชาวนักษัตรมะแม่ก็คือทำความสะอาดกระเป๋าสะพายหรือกระเป๋าเก็บพวก card holder ต่างๆนะคะ อย่าให้มีพวกเศษใบเสร็จเก่าๆนะคะ แล้วดีไม่ดีคุณอาจจะเจอ เขาเรียกลอตเตอรี่ที่คุณไม่ได้ตรวจด้วย อ้าว ไปตรวจซะ ไปตรวจซะนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ค่อนข้างมีวินัยในการเก็บเงิน แล้วก็รู้สึกเข็ดกับการใช้เงินนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่รู้จักค่าของเงินมากๆนะคะ ต่อมาค่ะ ในด้านของความรักกันบ้าง บอกกันตรงๆนะคะว่า คุณไม่จำเป็นต้องรอว่า รอให้ถึงวัยนึง รอให้งานมั่นคงนะคะ เพราะตอนนี้ดวงของคุณน่ะไม่จำเป็นต้องรอเวลาใดๆ อาจจะมีคนน่าสนใจนะคะ มาสนใจคุณ มายืนข้างกายคุณในเร็ววันนี้นะคะ ส่วนคนที่พยายามเก็บอาการนะ คุณไปแอบชอบใคร คุณเก็บอาการนะ เก็บไม่อยู่ค่ะ เขารู้ค่ะ เขาดูรู้นะคะ เดินทางไปไหนมาไหนนะคะ โอ้โห จะมีเกณฑ์คนมาติดพัน แสดงว่าเนื้อหอมนะ เป็นดวงมีเสน่ห์เกิดขึ้นนะคะ นักษัตรมะแม่ในช่วงนี้นะคะ ส่วนคนที่เป็นคู่ครอง แหมตรงข้ามกับคู่ครองด้วยความมีเสน่ห์ค่ะ คนที่มีคู่ครองเป็นคู่รักหรือคู่ครอบครัวระมัดระวังนะคะ จะมีคนเข้ามาแอบชอบแฟนเรา หรือแอบชอบเราทำให้เกิดความมัวหมองในความรู้สึกได้ ระมัดระวังมือที่3เข้ามาในความสัมพันธ์ของครอบครัว ด้วยความมีเสน่ห์นะต้องระมัดระวังนะคะ หรือถ้าบุคคลที่3เป็นการเกิดของเด็กนะคะเกิดเราได้รับข่าวดีการมีทายาทบางทีเขาคนนั้นบุคคลที่3คนนั้นอาจจะเข้ามาดึงดูดความรักจากพ่อจากแม่นะคะ มาให้เราต้องแชร์กันอันนี้ถือว่าได้นะแต่ถ้าไม่มีก็ระมัดระวังบุคคลที่3นะคะ นี่คือภาพรวมของชาวนักษัตรมะแมที่เกิดขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงด้านสุขภาพนะจ๊ะสุขภาพช่วงนี้ให้ระมัดระวังเรื่องกระเพาะอาหารระบบย่อยอาหารนะคะเกี่ยวพันนะอาจจะทำให้เรากินอะไรให้มันดูดีๆนะนักษัตรมะแมมีผลทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะหรืออาจจะปั่นป่วนในท้องนะคะไม่ใช่เรียกเขาไม่ได้เรียกท้องเสียแต่มันกึ่งปั่นป่วนนะคะอาจจะเป็นยาวๆลากยาวหน่อยนะคะหรืออาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะคะทางเดินหายใจนะนี่คือสิ่งที่อยากจะเตือนชาวนักษัตรมะแมค่ะอย่างไรก็ตามมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆเนาะ 15-16 วันก็เอาเป็นว่าสิ่งที่สำคัญที่เตือนที่สุดคืออย่าไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านและอย่าเอาความในออกไปไม่มีใครเก็บความลับได้ดีเท่าตัวของคุณถ้าคุณมีความลับอยู่ในตัวนะคะแต่ถ้าคนจะรู้ความลับคุณเพราะคุณเก็บความลับตัวเองไม่อยู่หรือเก็บความลับองค์กรไม่อยู่แล้วมันจะกลายเป็นไฟเผาใจได้หรืออาจจะเป็นเรื่องราวได้ในอนาคตก็คุณพูดไงก็คุณพูดไง อ่ะฝากกดติดตามช่องนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ไว้ด้วยเราจะมีเข็มทิศในเรื่องของการดูดวงไม่ว่าจะเป็นนักษัตรราศีลัคนานะคะรวมถึงแรนดอมความรักที่ฮอตฮิตมากๆเรามาคอยดูกันนะคะอ้อลืมบอกเรื่องโชคลาภ โชคลาภนะ เอาเป็นว่าก็เล่นตามสมควรแล้วกันนะคะโชคลาภของคุณอาจจะมาจากวันเกิดนะคะของคู่ของคุณนั่นเองนะคะตัวเลขเกี่ยวพันกับคู่ของคุณนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะแต่อย่าไปคาดหวังมากเอาสิ่งที่เราจับต้องและเราทำอยู่ทุกวันก็คือดวงการงานการเงินนี่แหละค่ะเป็นอะไรที่เรา control ได้อยู่นะคะแต่อาจจะช้าหน่อยนะคะส่วนชะตาชีวิตด้านโชคลาภฟุกๆก็ไม่รู้สวรรค์เขาจะโยนถุงเงินมาให้เราตุ๊บเมื่อไหร่นะคะอ่ะฝากแชร์คลิปนี้เป็นบุญค่าครูครูไพ่ทุกการแชร์ปันบุญนะคะไปทำบุญกับการศึกษาเสมอค่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ